ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีบ้านหลังใหญ่ขนาดใหญ่นะ วิวอ้อมกอดแห่งขุนเขา วิวสามร้อยหกสิบองศานะตัวบ้านเป็นบ้านขนาดใหญ่เลยนะ ขนาดพื้นที่หกไร่หนึ่งงานนะ วิวเขาสามร้อยหกสิบองศานะ บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้ส่วนใหญ่ที่ปลูกนะฮะก็จะเป็น ต้นไม้พยูนนะฮะ มีสระน้ำ หนึ่งบ่อนะฮะ ตัวบ้านข้างบนมีขนาดสามห้องนอนนะ สองห้องน้ำเป็นห้องขนาดใหญ่เลยเราก็จะมีโรงจอดรถให้ หนึ่งโรงแล้วก็บ้านพักพนักงานอีกหนึ่งหลังนะฮะ ตัวบ่อน้ำ เรามีศาลาพัก ผ่อนนะเอาไว้จิบกาแฟตอนเช้า หนึ่งหลังนะกลางน้ำเลย ปลาที่นี่ไม่ต้องพูดถึงตัวใหญ่มากนะเต็มเลยนะ เขตที่อยู่นี้เขต ของ เขตหินตั้งนะฮะ ถ้าข้ามเขาลูกนู้นก็จะ ข้ามเขาลูกนู้นไปก็จะเป็นเขตของอ่า คลองเสือโตนผมนะคือมันแค่ลูกเขาลูกนี้กั้นกันนะ ด้านนู้นก็จะเป็นอีกเขาลูกหนึ่งก็คือ ข้ามไปก็จะเป็นคลองคลองเสือโตนผมนะ แต่เขตนี้ก็ยังเป็นเขตของ อ่าอบตหินตั้งนะดูแลอยู่นะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด หก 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 สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ คุณกรณ์นะ บ้านขนาดหกไร่ วิวเขาสามร้อยหกสิบองศานะฮะ หายากนะวิวแบบนี้บ้านหลังขนาดใหญ่ ทางเจ้าของบ้าน ใช้วัสดุอย่างดีเลย ในการทำช่างที่ทำมาจากอยุธยามาทำบ้านหลังนี้นะฮะช่างฝีมือผมดูแล้วโอ้โหอลังการมากเลยในตัวบ้านไม้เขตนครนายกเราเนี่ยบ้านไม้หลังใหญ่ๆเนี่ย ผมเพิ่งเจอเนี่ยหลังเนี้ยนะฮะใหญ่มากนะ
เราก็ทำงาน ของเราได้
อ๋อ ข้างบนมีทั้งหมดสามห้องนอนนะฮะเป็นบ้านไม้ อ๋อ สวยงามนะสวยงามมากเลย ช่างที่มาทำเนี่ยเป็นช่างอยุธยานะฮะช่างอยุธยา นะ บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ พอเปิดประตูระเบียงหน้าบ้านปุ๊บเนี่ย คุณจะมองเห็น ภูเขานะ อันนี้จะเป็นเขาล้อมบ้านเลยนะฮะเนี่ยอยากให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะตัวบ้าน เช้ามาตื่นขึ้นมา คุณมายืนอยู่ระเบียงนะฮะ ระเบียงด้านหน้า พื้นที่มีทั้งหมดหกไร่หนึ่งงานนะฮะสำหรับที่แปลงนี้นะ ถ้าอย่างถ้ามองนะฮะคุณมองขึ้นไปเขาลูกนู้นเนี่ยนั่นคือเขาใหญ่เขาเขียวฮะบนสุดจะมีเสาเรดาร์อยู่ข้างบนนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะถนนก็อยู่อยู่หน้าบ้านเลย ตัวถนนนะฮะ แล้วก็มันเราก็จะมีประตูทางเข้าตรงข้างๆด้านข้างเข้ามาด้านในเนี่ยนะฮะ
ฟอกปอด มาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่
ภายในจะเป็นไม้แผ่นใหญ่หมดเลยนะฮะ ฝีมือช่างที่ทำเนี่ยโอ้โหฝีมือ นะอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะ เปิดหน้าต่างออกมาเนี่ย สวยงามเลยนะฮะ คือบ้านไม้เนี่ย นครนายกเนี่ยหายากอันนี้หน้าต่างข้างบ้านนะ คุณจะเห็นเลยนะ บรรยากาศ ภูเขา แค่ผมเปิดไอ้ หน้าต่างเนี่ยลมเข้าบ้านนะฮะ เฉพาะตัวบ้านนี่ที่สร้างนี่ก็หมดไปหลายตังค์แล้วฮะ ตัวบ้านนะ คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยจะจะอยู่กรุงเทพฮะบ้านเขาอยู่กรุงเทพนะ อันนี้ห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำจะมี สองห้องแยกอันนี้จะเป็นห้องห้องใหญ่ห้องโถงใหญ่นะฮะห้องนี้ หลังบ้านก็จะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะฮะ เดินทางสะดวกสบายนะฮะ อันนี้ ถ้ามองจากชั้นบนลงไปนะฮะเราจะมีบันได โดยรวมบ้านเนี่ยเป็นโอ้ คนที่จะทำสร้างบ้านไม้ได้ หลายตังค์นะตัวเพราะเป็นไม้ไม้พื้นเนี่ยคุณดูสังเกตดูเป็นไม้แผ่นใหญ่หมดเลย นะ ออกมานั่งข้างล่างก็จะมีระเบียงข้างล่าง นี่ระเบียงมีบ่อปลาตรงบ่อปลาก็จะมีระเบียงนะฮะ โดยรอบ มีโรงรถให้นะฮะ แล้วตรงนี้เราก็จะมีโรงสำหรับพนักงานเราอยู่นะฮะตรงนู้น ให้น้องๆอยู่มีสองคนที่เราคอยดูแลสวนอยู่นะฮะ บรรยากาศโดยรอบภูเขาล้อมบ้านเลยสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ อันนี้ตัวภายนอกของบ้านนะฮะ อยากให้คุณดูนะฮะตัวภายนอกของบ้าน ด้านหลังเขาจะมีสเปซ ไว้นะฮะมีอ่างอ่างตุ่มใส่น้ำ บ้านเป็นบ้านหลังขนาดใหญ่มากเลยนะฮะไม่ใช่ว่าหลังเล็กๆถ้าสร้างตอนนี้ ผมว่าต้องมี สี่ห้า ล้านถึงจะได้บ้านไม้ขนาดนี้นะฮะ นี่ด้านหลังนะฮะ ผมว่า เวลาเราเดินคุณซื้อบ้านนะฮะขนาดหกไร่นะเช้ามา คุณสามารถ สัมผัสกับบรรยากาศตรงนี้มีบ่อปลาขนาดใหญ่นะปลาเต็มเลยนะที่เขาเจ้าของท่านเขา ปล่อยปลาไว้ นะ เช้ามานะถือกาแฟจิบกาแฟเดินเที่ยวในสวนนะ เดินรอบบ่อของตัวเอง ความสุขไหนจะป่านนี้นะฮะ มองไปก็เห็นแต่ภูเขาล้อม ล้อมบ้านอยู่ ผมว่านะ การวางแผน อนาคตวัยเกษียณนะของแต่แต่ละท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้าคุณคิดจะวางแผน สำหรับการพักผ่อนแล้วนะผมว่าที่แปลงนี้เหมาะสำหรับ ที่จะทำพักผ่อนนะแต่เนื่องจากว่าทางเจ้าของบ้านนะเขาบอกว่าเขาแฟน อายุเยอะแล้วขี้เกียจมานะเขาก็เลยบอกว่าจะขายละ ก็เลยมาฝากผมขายนะฮะ สนใจก็ติดต่อมานะฮะศูนย์ แปด หก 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 สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์คุณกรณ์นะฮะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะฮะ อันนี้ต้น เขาเรียกอะไร ผมนึกชื่อไม่ออก ที่บ้านผมก็ปลูกเหมือนกัน พยุงพยุงพยุงนะต้นพยุง แนวบ่อนะ ทางท่านเจ้าของเขาทำเป็น ตัวบ่อแล้วมีทางเดินรอบบ่อนะ ผลไม้ตอนนี้ยังยังเด็กอยู่ส่วนใหญ่ในนี้จะปลูกเป็นต้นพยุงนะ ต้นพยุงนะ อยากให้ดูบรรยากาศโดยรอบ เขตนี้นะฮะ เป็นเขตของ ยังเป็นเขตของหินตั้งอยู่นะฮะ ยังมี เด็กๆมีห่านนะฮะที่เขาเลี้ยงไว้นะฮะ ไม่ต้องกลัวจะเปลี่ยวนะฮะเรามีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังแถบนี้นะแต่ละหลังก็จะเป็นบ้านใส่ ห้าหกไร่นะฮะ มองตรงคนที่มาซื้อที่นครนายกเนี่ย บ้านขนาด ไร่สองไร่เนี่ย นะฮะ มัน คนกรุงเทพส่วนใหญ่มีตังค์นะมาอยู่ เขาจะซื้อกันทีห้าไร่สิบไร่ทั้งนั้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นถนนด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพามาเดินดูถนนด้านหน้า ประตูทางเข้าเราก็ทำเป็นรั้วสแตนเลสอย่างดีเลยนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องไม่ปลอดภัยนะฮะ นี่ด้านข้าง ข้างบ้านก็จะมีถนนอยู่ด้านข้าง ถนนด้านข้างนะ รอบไปทาง ด้านหลังนะเขาโรยหินคลุกไปเรียบร้อยนะ ส่วนถนนด้านหน้านี้อันนี้ถนนเนี้ยที่อยู่หน้าบ้านลงมาจากเขาลูกนั้น พอลงมาจากเขาเป็นรูปตัว เอส ซิกแซกมาปุ๊บพอลงมาปุ๊บเราก็ มาเข้าบ้านเราได้เลยนะ นี่คือ วิวด้านหน้า โดยที่เจ้าของ ที่เขาตั้งชื่อว่าบ้านสวนหันษานะฮะ บรรยากาศ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะฮะภูเขา หนึ่งลูกสองลูกนะสามลูกไกลนู้นสี่ลูกไกลนู้น ห้านะฮะ ล้อมบ้านเลยภูเขาล้อมบ้านเลย นะเขตหินตั้งเรามีอะไรดีๆหลายที่นะฮะ วิวสวยนะฮะเขตหินตั้งเรา ส่วนที่ทั้งหมด ตกแล้วหกไร่หนึ่งงานเนี่ยทางเจ้าของบ้านขอขายในราคาสิบหกล้านบาทนะฮะ โดยที่ว่า แค่คิด ตัวบ้านอย่างเดียวนะฮะก็หมดไปหลายล้านแล้วผมว่าชั่วโมงนี้ต้องมีห้าล้านขึ้นค่าก่อสร้างบ้านหลังนี้นะฮะ แลกกับวิวแลกกับธรรมชาติที่มีนะคุ้มเกินคุ้มนะฮะ เช้าเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์โอ้เช้ามานะฮะ อยู่ในอยู่ในบ้านเปิดระเบียงหน้าบ้านออกมานะฮะ เห็นภูเขา ด้านหลังส่วนที่เป็นถ้าเราริมดูริมรั้วที่เป็นด้านหลังนะฮะนี่เรามีระบบไฟโซลาร์เซลล์ รอบเลยอันนี้ก็จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งฮะเขาก็ ที่ที่เยอะเหมือนกันนะที่อยู่ด้านหลังเรา เขาก็มีระบบการจัดการของเขา นะ ภูเขาวิวเขาเหมือนกัน นะสวย บอกได้เลยนะฮะถ้าคุณมามองอย่างจุดที่ผมอยู่เนี่ย ถือว่าสวยมากนะฮะมีระเบียงกลางน้ำนะฮะ ทุกอย่าง ผมว่า perfect นะ ฟินเลยนะเช้ามาคุณจิบกาแฟถือกาแฟแก้วเดียว นะฮะ เดินรอบบ้านโอ้โหฟินนะฮะ สวยงามมากเลยฮะ มันเหมาะสำหรับวางแผนวัยเกษียณจากนี่ไปที่กรุงเทพ ประมาณ หนึ่งร้อยกิโลนะจากนี่ไปเลยนะ หนึ่งร้อยกิโล คุณลงทุนซื้อบ้านหลังนี้นะฮะ ซื้อไว้อยู่หรือซื้อไว้ขายซื้อทำเป็นรีสอร์ทยังได้เลยที่นะเพราะมันขนาดหกไร่นะฮะ สวยงามมากนะฮะระบบการจัดการผมยอมรับเลยทางท่านเจ้าของเขาทำไว้ดีมากเลยนะฮะ สวยงาม